สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเพียวปิยราชนะครับ วันนี้นะฮะเราจะมา Unbox อาหารเสริมแบรนด์ใหม่ฮะที่มาในรูปแบบของขนมนั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือแบรนด์ N by Nutrilite
N N by Nutrilite N by Nutrilite N N by Nutrilite N by Nutrilite.
ก็วันนี้นะฮะตื่นเต้นมากๆเลยฮะที่จะได้มา รีวิวเปิดกล่องให้กับทุกคนได้ดูกันนะฮะ N by Nutrilite เนี่ยมีขายก่อนหน้านี้อยู่ที่ประเทศเกาหลีญี่ปุ่น และก็อเมริกานะฮะและเพิ่งจะเข้ามาในประเทศไทย เย้ ผมได้ติดตามนะฮะ ไอ จี ของพี่มาร์สพี่แก้ว แล้วก็พี่ป๊อกพี่มากกี้นะครับผมก็เห็นเขากินเหมือนกันก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยมันรสชาติเป็นยังไง N by Nutrilite นะครับเป็นแบรนด์อาหารเสริมที่มาในรูปแบบของขนมทานง่ายเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์นะฮะและที่สำคัญเลยผลิตออกมาเพื่อเอาใจวัยรุ่นนะฮะโดยเฉพาะ Gen Y และ Millennial ฮะถ้าทุกคนพร้อมแล้วอยากรู้ว่า N by Nutrilite มีอะไรบ้างไปชมกันเลยฮะ ครับและนี่ก็คืออาหารเสริมที่มาในรูปแบบของขนมนั่นเองฮะรู้สึกว่ากล่องหน้าตาสีสันเนี่ยดูแบบ ดึงดูดใจมากๆเลยฮะก็เลยต้องแบบจัดมาให้ครบทุกสีเลยฮะตอนนี้เนาะเรามาเริ่มกันตัวแรกเลยนะครับก็คือ N Routine N Routine ก็คือตัวนี้นะฮะ Routine เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เราทำเป็นประจำหรือเป็นกิจวัตรต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะคือทุกเช้าเนี่ยเราตื่นมาสิ่งแรกที่เราต้องทำคือไม่ว่าจะเช็คมือถือติดซีรีส์ดูทีวีอ่านหนังสือผ่านมือถืออะไรพวกนี้ฮะก็เหมาะมากๆเลยครับสำหรับคนที่มีไลฟ์สไตล์ประมาณนี้นะฮะอ่ะหน้าตากล่องก็จะเป็นสีส้มนะครับผมพอแกะออกมาก็ เป็นสองซองประมาณนี้ นะฮะเป็นสองซองประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเป็นถุงแบบแบบประมาณนี้นะเป็นแบบซิปล็อกก็แกะได้เลย อ่ะเป็นแบบเป็นแบบซิปล็อกนะครับลักษณะถุง อ่ะ ซิปล็อกประมาณนี้ นี่นะฮะก็ลักษณะเม็ดฮะทุกคน อยากจะให้ทุกคนดูนี่คือลักษณะเม็ดของมัน เป็นรูปหัวใจน่ารักมากนะน่ารักมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะฮะเขาให้กินวันละสองเม็ดนะครับผมต้องขอดมกลิ่นก่อน คล้ายๆกับส้มต้องลองชิมดูก่อนนะว่าจะรสชาติเป็นยังไงครับ อืม อร่อยฮะทานง่ายเอ่อรสชาติเนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับส้มเลยก็บอกอย่างนี้คล้ายๆส้มเลยครับ อร่อยครับ แนะนำฮะตัวนี้อร่อย อย่ากินหมดภายในภายในวันเดียวนะฮะเพราะว่ามันคืออาหารเสริมที่มาในรูปแบบของกัมมี่ทำให้เราทานง่ายนะครับผมอ่าอยากจะบอกว่าในหนึ่งในหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีสามสิบชิ้นกินได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมสำหรับตัวกล่องนี้นะฮะอ่าขวดสีกล่องสีแดงแบบนี้เรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นประมาณไหน อยากจะบอกว่าใหญ่มากๆ อ่า ก็จะเป็นถุงซิปล็อกเหมือนกัน มีสองซองเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีซองละสิบห้าชิ้นนะครับ ตัวนี้ ก็ในซองเนี่ยเขาบอกว่าให้กินวันละหนึ่งชิ้นนะฮะ ตัวนี้ อ่า ผมก็เดี๋ยวจะแกะ ถุงซิปล็อกออกให้ทุกคนดูเลยนะฮะ โอ้โห แกะ แกะได้สวยงามมาก นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูข้างในกัน สัมผัสกลิ่นก่อนนะฮะ อันดับแรกขอสัมผัสกลิ่นก่อน กลิ่นหอมฮะ หอม ตัวนี้หอมมาก กลิ่นหอมมาก แล้วมาดูลักษณะเม็ดฮะทีนี้ เนี่ยจะเป็นเม็ดกลมๆ เด้งดึงด้วยนะฮะ เด้งดึงด้วย หนึบหนับมาก นี่ ลองชิมกันนะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อืม อร่อยฮะ ก็เหมือนกับขนมที่เป็นรสผลไม้อะฮะ ต้องบอกอย่างนี้ ถ้ากินวันละเม็ดนะฮะ สองตัวนี้ก็กินได้ประมาณหนึ่งเดือนเหมือนกันนะฮะ เรามาดูตัวที่สามนะครับ ตัวถัดไปสีเหลืองฮะ Enjoy นะฮะ สีเหลืองก็คือ Enjoy นะครับ Enjoy เนี่ยก็เปิดกล่องออกมาเนี่ยจะมีประมาณ ห้าซองนะครับผม ตัวสีเหลืองจะมีห้าซอง ซึ่งแต่ละซองก็จะเป็นถุงซิปล็อกเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ทุกคนดูนะฮะว่า ตัวเนี้ย เป็นแบบไหน ตัวนี้มาในรูปแบบของคุกกี้นะครับผม ก็กินได้หนึ่งซองเลยนะฮะต่อวัน เหมาะกับคนที่ อ่า ออกกำลังกายหรืออาจจะชอบอยู่ในช่วงที่กำลังลดน้ำหนักนะครับ ที่อยากจะกินขนมแต่ก็ไม่ทำร้าย อ่า ไม่ได้แคลอรี่ที่มากเกินไปนะฮะ แล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพด้วย เป็นขนมที่แบบ กินง่ายครับ อร่อยฮะ แต่ว่าผมแนะนำว่า น่าจะลองกินกับ อ่า นมหรือนมรสจืดอะไรพวกนี้ก็น่าจะโอเคนะฮะ เพราะว่ามันจะทำให้ลื่นคอมากขึ้น กลิ่น กลิ่นจะหอมๆ คล้ายๆกับนม หอม แล้วทีนี้เรามาดูกล่องสุดท้ายกัน กล่องสุดท้ายสีม่วงนะครับ ตัวนี้จะพอเปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นขวดสีม่วงๆ อยู่ประมาณ มีอยู่แปดขวดด้วยกันนะฮะ ก็จะเป็นขวดลักษณะประมาณนี้ฮะ อ่า ทีนี้เรามาเปิดดูกันนะครับว่า ข้างในจะเป็นแบบไหน อ่ะ พอ พอเปิดออกมาเราต้องแกะอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ ขอดมกลิ่นก่อน เหมือน อ่า ผลไม้ตระกูลพวกเบอร์รี่ พวกสีม่วงๆอะไรพวกนี้ฮะ ก็ กลิ่นหอมฮะ หอม ลายสีของน้ำจะเป็นประมาณไหน ว้าว โอ้โห สีเหมือนผลไม้น้ำผลไม้หมักอะครับผม ตัวนี้ อ่า เขาให้ดื่มวันละขวดก่อนนอนนะครับผม วันละหนึ่งช็อตก่อนนอนเนาะ ก็ควรที่จะแช่ในตู้เย็นนะครับ ตัวนี้ ตัวสีม่วงกับสี อ่า สีสองตัวเนี่ยต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับผม อ่า ลองชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
By Nutrilite.
อันนี้กินหมดเลย อร่อยครับ ตัวนี้อร่อยทานง่ายด้วยฮะ ทานง่าย เชื่อว่าเด็กๆหรือทุกคนกินได้ฮะ ทั้งทั้งหมดเนี่ยกินได้เลย คือมันอร่อย มันทานง่าย แล้วก็มันเหมาะกับวัยรุ่นจริงๆอะฮะ ตัวนี้เนาะสำหรับใครนะครับที่อยากจะทดลองชิมหรืออยากจะลองสั่งซื้อที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง คิว อาร์ code ไว้ให้ในท้ายคลิปนะครับ แล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ code ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมอ่าหรือใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติม อยากรู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีสรรพคุณยังไง สามารถ inbox มาได้ เพราะว่าสาเหตุที่ผมไม่สามารถที่จะบรรยายสรรพคุณได้ เพราะว่ามันอยู่ภายใต้กฎของอาหารเสริมนะฮะ เพราะบางตัวบางตัวเนี่ยมันอาจจะ overclaim จนเกินไป มันอาจจะมีปัญหาตรงนั้นนะฮะสำหรับใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมเพียวปิยราชนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
N N by Nutrilite N by Nutrilite N N by Nutrilite N by Nutrilite อยากได้พลังกายและใจไม่ต้องไปหาที่ไหน เติมเต็มเราด้วย N by Nutrilite ไอเทมไม่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ Feel ที่มันอยู่บน rooftop ของ skyline.